สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสาได้นำแนวทางการส่งเสริมการเกษตรแบบ T&V System เข้ามาใช้ในงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อติดตามและเยี่ยมเยียนการดำเนินงานของกลุ่ม และสถาบันต่างๆ ในพื้นที่อำเภอเวียงสา ให้เป็นไปตามแนวทางยุทธศาสตร์และเป้าหมายของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งในครั้งนี้ได้ติดตามและเยี่ยมเยียนการดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่ลำไย ตำบลอ่ายนาไล ซึ่งกำลังประสบปัญหาแมลงศัตรูพืช และเชื้อราสาเหตุโรคพืชเข้าทำลายในกิจกรรมดังกล่าว เช่นการถูกแมลงวันทองเข้าทำลายผลลำไยในระยะเก็บเกี่ยว ทำให้กระทบกับคุณภาพของผลผลิตลำไยเป็นอย่างมาก รวมทั้งยังเจอปัญหาในด้านของการถูกเชื้อราสาเหตุโรคพืชเข้าทำลายซ้ำอีก อาทิ เช่น การถูกราดำปกคลุมใบ ซึ่งมีสาเหตุจากการเข้าทำลายของเพลี้ยหอย หรือการเกิดโรคราจุดสนิมบนใบลำไยซึ่งมีที่มาจากการเข้าทำลายของเชื้อราสาเหตุโรคพืชอีกด้วย สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสาจึงได้นำปัญหาดังกล่าว ผนวกเข้าสู่เวทีโฟกัสกรุ๊ปร่วมกับสมาชิกแปลงใหญ่เพื่อร่วมกันวางแผนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสมาชิก และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมีนายกมลสันชัยศรีติบเจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานด้านไม้ผล และนายภูริณัฐนำพลเกษตรตำบลอ่ายนาไลและนางสาวพัชรพรพุทธวงศ์เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสา ร่วมเป็นวิทยากรกระบวนการในครั้งนี้ด้วย จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านเวทีโฟกัสกรุ๊ปทางสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสาได้ให้คำแนะนำเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ในการจัดการแปลงแบบผสมผสานได้ว่า เมื่อมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มีการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มลำไยทุกครั้ง โดยตัดแต่งกิ่งที่ถูกโรคและแมลงทำลาย และกิ่งที่ฉีกหัก รวมถึงกิ่งที่ไขว้กันเพื่อทำให้ทรงพุ่มโปร่งขึ้น และถ้าหากเป็นการตัดแต่งกิ่งที่มีขนาดใหญ่ ให้ใช้ปูนแดงแปะที่แผลเพื่อป้องกันโรคเข้าทำลายด้วย จากนั้นให้มีการฉีดพ่นด้วยสารเคมีกำจัดโรคพืช และแมลง เช่น เคลเทน โมโนโครโตฟอส หรือคาบาริล เพื่อเป็นการควบคุมศัตรูพืชเพื่อให้ได้ผลผลิตลำไยคุณภาพต่อไปอีกด้วย